มานั่งรถชมดอกไม้กันจ้ะ ดอกไม้สีเหลืองๆ บ้านไหนๆก็มี บ้านนี้มีทั้งสีแดงทั้งสีเหลือง ต้นเนี้ยสวยมาก มีเกือบทุกบ้านเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือน ที่สวีเดนจ้ะที่เมืองน้อยๆ ทางชนบทเมืองยู นี่บ้านนี้ก็มีต้นหนึ่งสีเหลือง ตรงนี่เป็นลานกลางเมืองจ้ะ แล้วเขาก็จะตกแต่งต้นไม้เป็นวันอีสเตอร์ วัน påsk påskafton นี่ลานกลางเมืองจ้ะ หอ โบสถ์ <laughs> มันเป็นโบสถ์ โอ้โหดอกไม้เต็มเลย นี่ ดอกซากุระบานแล้ว เดี๋ยวลงรถไปดูแคนดิสตันนะ เป็นดอกสีชมพูอ่อนๆจ้ะ มีอยู่แค่นี้แหละในเมืองเราอ่ะ มีต้นเอ่อ japanska körsbär เอ่อหรือถ้าเป็นถ้าแปลเป็นที่เรารู้จักก็น่าจะเป็นดอกซากุระ เป็นดอกแกเชอรี่ญี่ปุ่นจ้ะ ไม่ลูกกินไม่ได้ ชมแต่ดอกเอา แล้วตรงนี้ก็ทำที่แบบนั่งแบบโรแมนติกมากเลย มานั่ง มานั่งคุยกันกระนุ้งกระนิ้งใต้ต้นไม้นี่ สวยๆเนาะกำลังบานได้ที่เลย ดอกสีชมพู ขาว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 ๆไส้ในสีชมพูอ่อนๆ สวยไหมสวยไหมพี่อ้วนโอ้เดี๋ยวไปเดินตรงนี้ มา <laughs> ก็จะจ้องมาถ่ายตรงนี้ทุกปีจ้ะ แต่บางทีก็มาสายเกิน บางทีก็มาตอนแบบยังบานไม่เต็มที่ ถ้าวันแดดดีๆ จะสวยมากๆจ้ะ แต่วันนี้ไม่มีแดดอากาศอึมครึมอึมครึม แล้วพอดีจะเดินทางไปที่อื่น กลัวกลับมาแล้วไม่ทัน ไม่ทันตอนดอกกำลังบานๆ พร้อมเพรียงกันแบบนี้ สวยอีกแบบหนึ่งจ้ะ อ๋อ กลิ่นหอมอ่อนๆ มุมนี้สวยจ้ะ
อันนี้ถ่ายอยู่ที่สต็อกโฮล์มจ้ะ อยู่นอกๆเมืองสต็อกโฮล์มไม่ได้อยู่ในใจกลางสต็อกโฮล์มจ้ะ เป็นห้างสรรพสินค้าแล้วเขาก็มีต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่ญี่ปุ่นหรือว่าต้นซากุระ อยู่ประปรายจ้ะ ห้างเขาก็คงเพิ่งสร้างยังไม่นานก็เลย ต้นดอกซากุระก็เลยยังไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้ะ อากาศก็ฝนตกทุกวันเลยจ้ะ ก็เลยไม่ได้ไปหาถ่ายคลิปเลย เลยได้แค่นี้แหละ <laughs> ขับรถไปเปิดกระจกไปถ่ายไปด้วย
อาทิตย์หนึ่งผ่านไปจ้ะร่วงหมดแล้วดูที่พื้นเป็นสีชมพูเลย มาไม่ทันจริงๆ พอกลับมาจากสต็อกโฮล์มก็ไป ทำงาน แล้วก็วันนี้หยุดก็เลยออกมา อากาศเหมือนเดิมจะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า ก็ พาพามาดู พามาดูตอนร่วงแล้ว ตอนนี้ที่พื้นก็เป็นสีชมพูไปเลยจ้ะ เป็นสีชมพูไปด้วยกลีบดอกของ ต้นเชอรี่ ก็ดีเหมือนกันเขามาปลูกไว้ให้ตรงลานกลางเมืองจ้ะ อันนี้เป็นลานกลางเมือง วันนี้วันพุธเนาะ แล้วเขามี ตลาดนัดต้นดอกไม้ เขามาขายทุกวันพุธกับวันเสาร์ ก็มาสอยไปแล้วจ้ะ มาสอยดอกไม้ไปแล้ว แต่ว่าตอน ตอนนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่าย <laughs> คลิป ในร้านเขาก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ขอเขาถ่ายคลิป แต่ถ้าขอเขาก็คงให้ถ่าย อันนี้คือร้าน ดอกไม้ อืม ยังสวยอยู่ <laughs> มาซื้อไข่ มาซื้อไข่ ไข่วางอยู่นี่ <laughs> ร้านแขก มีร้านแขกอยู่ตรงกลางเมืองจ้ะ แล้วก็แวะดูต้นดอกซากุระ ต้นเชอรี่ เชอรี่อันนี้ก็ กินลูกไม่ได้ดอก ไอ้ที่กินลูกได้มันจะเป็นดอกสีขาวจ้ะ ถ้าเป็นดอกสีชมพูแบบนี้ คือปลูกไว้ชมดอกอย่างเดียว งามงาม
สวีเดนก็มีดอกซากุระนะ
นี่ ตรงนี้ก็มีต้น Körsbär Japanska körsbär เขามีขายด้วยจ้ะ เขาบอกว่าเป็นต้นเชอรี่ญี่ปุ่น น่าจะซากุระนี่แหละเนาะ มีอยู่สี่ห้าต้น ต้นใหญ่พอสมควรจ้ะ ไม่ค่อยได้ผ่านทางนี้เลยไม่ได้มาถ่ายรูปสักที บะดอกร่วง ดอกร่วงไปหลายแล้ว ต้นทรงพุ่มใหญ่จ้ะ ปลูกดูดอกได้อย่างเดียว เพราะว่าลูกมันเป็นลูกน้อยๆ กินไม่ได้ นกนกน่าจะกินอยู่หรอก แต่ว่ามันลูกน้อยโพด มันไม่มีอะไรให้กินนะจ๊ะ อันนี้ก็มีอยู่นี่แหละจ้ะ สี่ ห้า หกต้น เมื่อกี้บอกว่ากี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น <laughs> ห้าต้น สวยไหมจ๊ะ ตรงนี้เคยเป็น เคยมาฝึกงานอยู่ที่นี่จ้ะ เลยรู้ว่ามีอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ผ่านก็เลยไม่ค่อยได้มา สวยงามตามระเบียบ ขับรถมาหาถ่ายวิดีโอต้นดอกไม้ ไม่ใช่ต้นนี้นะ แต่ว่าเห็นมันเหลืองสวยดี สีเหลืองแบบแจ๊ดแจ่ม ตัดกับสีเขียวของใบหญ้าแบบมันสวยเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็มีบ้านเราก็มีเด้อ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าแต่งกิ่งให้เขาเป็นทรงสวยกว่านี้ เน่นเน่นเน่นต้นโน้น ต้นนั้นคือต้นที่จะมาถ่ายคลิปจ้ะ นี่ต้นนี้ โอ้ยดอกร่วงหมดอีกแล้ว <laughs> มาทีไรก็แบบว่าอย่างนี้ทุกที มาแบบว่าตอนดอกใบร่วงหมดแล้ว ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ว่ายังสวยอยู่เลยจ้ะ ต้นใหญ่มาก น่าจะอายุแบบนานเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นเจ้าของบ้านแวบๆ เจ้าของบ้านก็อายุเยอะแล้วแหละ น่าจะรุ่นเดียวก็เจ้าของบ้าน มีกลิ่นหอมด้วย หอม แต่ว่าหอมฉุนๆ โอ้ยดอกร่วงหมดแล้ว เสียดายแท้เนาะ <laughs> เสียดายแท้เนาะ ไม่ได้มาถ่ายตอนที่แบบว่ากำลังบานๆ เห็นอยู่จ้ะ เห็นตอนเขากำลังบานๆ แต่ว่าพอดีจะไปธุระที่สต็อกโฮล์มกับแฟน ก็เลยไม่มีเวลามา มาตอนไอ้นี่ทุกที <laughs> มาตอนที่ใบร่วงแล้วทุกที สวยมากจ้ะ กลีบดอกเขา เสียดาย มันน่ะร่วงจนว่าเหลืองหมดแล้วน่ะ ร่วงเต็มสวนเขาเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ เรามาช้าไปนิดนึงจ้ะ ร่วงหมดแล้ว ฮ่า เป็นเชอรี่ดอกค่อนข้างใหญ่อยู่จ้ะ ไม่ใช่ดอกน้อยๆเหมือนที่ตะกี้ ร่วงจนเต็มพื้นเลย แต่ก็ยังเหลืออยู่ ต้นใหญ่มาก เป็นเขาเรียก เอ่อ japanska körsbär เอ่อ แปร แปรก็คือเชอรี่ญี่ปุ่นจ้ะ ไม่ได้กินลูก ปลูกไว้ดูดอก น่าจะซากุระนั่นแหละเนาะ สวยไหม อากาศครึมๆจ้ะ ก็เลยได้ภาพแค่นี้ <laughs> ถ้าว่าท้องฟ้าสดใสมันก็จะสวยเด้ ตัดกับสีฟ้า ก็จะประมาณนี้จ้ะ ดอกไม้ ฤดูใบไม้ผลิที่สวีเดน เอาภาพดอกซากุระสวยๆมาฝากจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า